กดค้นหาคำว่าสรรพากรใน Google กดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลย จากนั้นนะคะให้เรากดเข้าสู่เว็บไซต์ แล้วก็กดยื่นแบบทุกประเภทตรงนี้ข้างบนได้เลยอันสีเขียวๆนะคะ โดยใครที่จะกดเป็นหน้าเว็บแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่ใน หน้าตาแบบนี้เนาะเราก็กดยื่นแบบออนไลน์ได้เลย สำหรับใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็ลงทะเบียนตั้งแต่ตอนแรกเนาะ เราก็ใส่เลขบัตรของเรา แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่เนาะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่คำตอบคำถามสำรองของเรานะคะ ว่าแบบเป็นพวกข้อมูลส่วนตัวเนาะเราก็ใส่ไปเลย จากนั้นกดยอมรับแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าลงทะเบียนสมาชิกสำเร็จนะคะ จากนั้นเราก็ ไปที่หน้าเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ เข้ามาสู่ในหน้าการเข้าสู่ระบบเนาะ เลื่อนลงข้างล่างตรงนี้เนาะ เราก็ใส่เลขประจำตัวของเราแล้วก็รหัสผ่านที่เมื่อกี้เราตั้งไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาโทรศัพท์นะคะ ให้เขาส่ง OTP มาเพื่อยืนยันเนาะ เราก็ใส่รหัส OTP ที่เขาส่งมาในโทรศัพท์ของเราได้เลย อย่างอันนี้เขาส่งมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ตามนั้นได้เลย เมื่อใส่รหัส OTP ยืนยันให้ไปแล้วนะคะ เราก็ เข้ามาสู่ในหน้าตารูปแบบของระบบแบบนี้เลยนะคะ เราก็ ยื่นเป็นอันแรกเลยค่ะด้วยความที่เป็นพนักงานเงินเดือนเนาะข้าราชการอะไรต่างๆนะคะ ส่วนมากก็จะยื่นในแบบแรกเลย แล้วก็กดยื่นแบบได้เลย เมื่อกดยื่นแบบในอันแรกได้แล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของการ กรอกข้อมูลการเสียภาษีนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ เอกสารสำหรับการ แนบในการเสียภาษีของเรานะคะ ถ้าเราเป็นข้าราชการเนี่ยมันก็จะมีระบบเนาะให้ไปขออยู่นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย สำหรับเป็นรายการของพ.จุดงจุดดจุดอันนี้นะคะ แต่ใครที่ทำอย่างอื่นเราก็เลือกดูนะคะ ว่าจะ ยื่นในแบบไหนให้ตรงกับอาชีพของเราเนาะ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้เนี่ยเรากดอันแรกไปเราก็เลือกสถานะของเราได้เลย จากนั้นเรากดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรากด ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็น ให้เรา กรอกว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย มีเท่าไหร่เนาะ ถ้าไม่มีเราก็ใส่สูตรเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลย เมื่อ เราใส่เงินได้ทั้งหมดของเรานะคะ ซึ่งจะอยู่ในเอกสารที่เราขอเนาะอย่างถ้าสมมติเราเป็นพนักงานอะไรพวกนี้มันก็จะมีอยู่นะคะ เป็นการขอใบ เขาเรียกว่าใบรับรองการเสียภาษีนะคะ หรือสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะต้องกรอกเงินได้ทั้งหมดของเราอะไรยังไงนะคะ เราก็เลื่อนมาข้างล่างสุดตรงนี้เนาะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรากดดูค่ะว่า รายได้เงินทั้งหมดของเราเนี่ยเราคำนวณจากอะไรบ้างนะคะ กดดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย เราก็จะเห็นนะคะว่าเงินที่ได้เนี่ยเขาเอามาจากอะไรยังไงนะคะ โดยเงินที่นำไปคำนวณ ภาษีเนี่ยก็จะมีเงินสะสมพวกนี้ด้วยนะคะ เราก็เอาไปเป็นการใส่ค่ายกเว้นได้เนาะ ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราควรใส่เนาะ จากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลรายได้เสร็จแล้วเนาะ จากนั้นนะคะมาถึงตรงนี้ เราก็กดถัดไปได้เลย แล้วเขาก็จะให้เราใส่ในส่วนของสิทธิ์ลดหย่อนนะคะ ถ้าใครมีเงื่อนไขตามนี้ก็ใส่ไปได้เลย ถ้าไม่มีก็กดข้ามไปได้เลยนะคะ สำหรับการใส่การลดหย่อนภาษีเนาะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะสำหรับใครที่โดน มีเงินสะสมกองทุนเลี้ยงชีพก็ใส่ไป หรือว่ามีกบขใส่ไป มีสหกรณ์ครัวอะไรพวกนี้ก็ใส่ไป เบี้ยประกันชีวิตอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปนะคะ เพื่อเป็นการยกเว้นการเสียภาษีเนาะจะเป็นการลดให้เราอีกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็อ่านในกลุ่มของที่3เราอาจจะมีการ กู้ดอกเบี้ยแล้วก็ใส่ไปนะคะ โดยที่จะช่วยในการลดหย่อนภาษีของเราได้เนาะ อันนี้ก็สำหรับเงื่อนไขของคนที่ เข้าตามในกลุ่มต่างๆนะคะ ก็สามารถไปใส่เงื่อนไขตามได้เลยว่ากลุ่มที่1ถึง4เนี่ยเราเข้าเงื่อนไขไหนได้บ้างนะคะ บางคนอาจจะมีหลายๆเงื่อนไขนะคะ ก็จะได้ รับส่วนลดเยอะนอกจากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลย เมื่อเราเนี่ยกดถัดไปแล้วนะคะ ก็ เข้ามาสู่ในส่วนของ ขั้นตอนที่4ค่ะ เป็นการ คำนวณรายได้ทั้งหมดของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น รายได้ของเราเนาะ เราก็ดูนะคะว่ามันได้ลดหย่อนอะไรเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการกรอกของเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ3นะแล้วก็กดถัดไป สำหรับข้อที่5นะคะ เราก็ทบทวน ในหน้ากระดาษปริ้นของเราตรงนี้นะคะ เราก็กดยืนยันการยื่นแบบได้เลย แล้วก็ อ่านอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ กดยืนยันการยื่นแบบของเราได้เลยค่ะ ก็เป็นวิธีการนะคะ ยื่นเสียภาษีได้ง่ายๆเนาะ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยจะไม่มีใครมาตรวจสอบเราได้นะคะ เราก็แค่ต้องยื่นตามความเป็นจริงเนาะ ซึ่ง จะถามว่าถ้าเงินภาษีเรายังไม่ถึงในขั้นที่ต้องเสียเราต้องยื่นไหม ปกติก็คือเราก็ควรจะยื่นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่โดนเก็บย้อนหลังเนาะ ยื่นไว้ก่อนนะคะ เพื่อความ ปลอดภัยเนาะอย่างอันนี้เราก็ไม่เสียนะคะ แต่ว่าเราก็ยื่นไปเนาะเพื่อที่จะได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สำหรับใครที่ กรอกอะไรเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมมากดยืนยันการยื่นแบบตรงนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นพาเราไปในอีกหน้าลิงก์หนึ่งนะคะ เป็นหน้าลิงก์ของการ แนบไฟล์นะคะ เป็น แนบไฟล์อย่างเช่นพวกแบบใบรับรองการเสียภาษีหรือว่า น่าจะเป็นพวกแบบ รายได้ของเราทั้งปีอะค่ะ ว่าเข้ามาได้เท่าไหร่เนาะ เราก็กด ไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่ายื่นแบบสำเร็จเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดย้อนไปตรงนี้ แล้วก็กดมาในหน้า ตรวจสอบการนำส่งเอกสารตรงนี้นะคะ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยจะเป็นการ แนบไฟล์ของเรานะคะ เป็นเอกสารรับรองการ เสียภาษีเนาะเราก็เลือกไฟล์เพื่อนำส่งตรงนี้ได้เลย สีฟ้าๆตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกดสีฟ้าๆตรงนี้เข้าไปแล้วก็กดเพิ่มไฟล์นะคะ แล้วก็กด เลือกเพื่อนำส่งเอกสารเนาะ เมื่อส่งไปแล้วเนี่ยเราก็ดูสถานะตรงนี้เนาะก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ แล้วเราก็ 2-3 วันแล้วก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าไฟล์สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะขึ้น เครื่องหมายถูกเนาะ ก็เป็นวิธีการยื่นเสียภาษีได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับ มือใหม่นะคะ พนักงานใหม่ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ซึ่งพร้อมจะตอบทุกคอมเมนต์เลย อย่างอันนี้ทำได้ง่ายๆผ่านโทรศัพท์เลยนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลยเนาะ สามารถเข้าใน เว็บไซต์ของสรรพากรได้เลยค่ะ